สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ทำความสะอาดพี่น้องบลูเบอรี่ดูมือ ดำหมดเลย เอ้ย สีม่วงพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาช่วยทำความสะอาดบลูเบอรี่หน่อย ดู วันนี้วันศุกร์นะคะเมื่อวานไปเก็บมา อันนู้นก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วเนาะพี่น้องดู พ่อใหญ่ก็จะมาช่วยนะคะเนี่ย แกก็ มาช่วยทำความสะอาดพี่น้อง นี่ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วสองกะละมังพี่น้อง เห็นหรือเปล่าพี่น้องเนี่ยสองกะละมัง ลูกค้าจะมาเอาสามถังพี่น้อง นั่งพื้นนี่แหละ เหลืออีกเมื่อวานไปเก็บมาก็ ก็เลยมาทำความสะอาดวันนี้โอ้เนี่ยสกปรก อันนี้ก็เอา กระดาษรองก่อนเนาะพี่น้อง ผลไม้เขาจะได้ไม่เละเนาะพี่น้องก็ทำแบบนี้เนาะ สะอาดด้วย สกปรกมากเลย อันนี้ยังไม่ทำความสะอาดพี่น้อง วิธีทำก็ง่ายๆกันนี้แหละพี่น้อง ทำนี้เขาก็ใบไม้ก็จะร่วงเนาะ ทำช้าๆ กลับมาจากที่ทำงานบ่ายโมงก็มาทำความสะอาดเนาะไปป่าไม่ได้วันนี้ฝนตกพี่น้อง ตกหมดวันเลย ต้องรอก่อน ผลไม้เริ่มจะ เอ่อโดนแดดเผานะเริ่มจะบูดแล้วพี่น้องอันอันไหนที่บูดไม่ดีก็เอาทิ้ง ดิฉันก็จะไม่ใส่ให้ลูกค้าเนาะพี่น้องจะไม่ เอาแต่อันดีๆให้เขาเนาะ เผื่อคราวหน้าเขาจะซื้อเราอีกว่าผลไม้อร่อยเนาะไม่บูดไม่อะไร ทำนี้ค่อยๆทำ ทำหลายๆต่อพี่น้อง เหนียวมากเลย เหนียวน้ำตาลหวาน สุกงอมจัด บางป่าเขาสุกก่อนเขาก็อันนั่นเนาะพี่น้อง โดนแดดเผาก็มาเออเออโดนแดดเผา ก็เน่าไวแล้วก็ฝนตกอีกทำให้เน่า ผลไม้บางทีก็ร่วงเนาะ ทำหลายๆต่ออย่างนี้แหละ มันสะอาดไว เนี่ยพี่น้อง แล้วก็มาเก็บ เหมือนเหมือนเราเคยไปไอ้เลยไอ้ทำไอ้ข้าวสารเนาะ คนอีสานเขาจะพัดข้าวสารเนาะ สมัยก่อนนะพี่น้อง ทำแบบนั้นแหละ คนฟินก็ฉลาดเหมือนกันเนาะ สั่งสั่งเอ่อประเทศจีนทำอันนี้เนาะพี่น้อง Where come from ตามมาใช้นิดละกินอ่ะ
Varmaan Kiina tekee.
เขา suomalainen idea ใช่ปะ
Mm.
คือคือฟินแลนด์เขาเขามีความคิดว่าทำแบบนี้สมัยก่อน suomalainen tekee itse เนาะ Puu ใช่ปะ puu
Joo, joskus kauan.
ennen เออ sata vuotta
Mm.
เมื่อร้อยปีเหรอ
Joskus tehtiin metallikin Suomessa.
เออเออเออ joskus minä näin สมัยก่อนเขาไม่ได้ทำแบบพลาสติกเนาะเขาทำเองนะเขาจะทำแบบ metalli แบบแบบเหล็กเนาะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้สมัยสมัยนี้แล้วเอ่อใช้นิดเนาะ เขาให้สั่งซื้อจาก ประเทศจีน ให้ให้สั่งเอ้ยคือ firma เหรอ suomalainen firma
Mm.
ประเทศฟินแลนด์ที่เขาชอบน่ะเขาสั่งทำเนาะแบบนี้ ประดิษฐ์ให้ทำแบบนี้เนาะ ไม่ใช่ทำที่ฟินแลนด์เนาะคงฟินแลนด์สมัยก่อนเขาทำเองเขาบอกว่า ทำยังไงเนาะจะ บางคนเขาก็ทำไม่เป็นเนาะ เนี่ย พลาสติกดีมากเลยแต่ก็หักไวเนาะ แต่เบาด้วยเนาะเบา Metalli ennen kova เนาะ
Mm.
เหล็กสมัยก่อนเขาเอาเหล็กเนาะเหล็กกระปูเหรอปูไม้เนาะ ปู เปื่อยปู
Joo.
เหล็กกับไม้เออแบบนี้เนาะพี่น้องอันใหญ่ๆเลยนะตะเกียงใหญ่ๆเลย Onko tämä parempi tai ennen parempi
No tämä on parempi.
เขาบอกอันนี้เนาะ อันนี้ดีกว่าเขาแฟนบอกว่า Kauan tulee Suomi tämä?
No en tiedä.
Minä tuntee, minä tulee Suomi kaksituhatta
Mm.
on valmi.
Joo.
Markka no ennen kaksituhatta หรือเปล่า
Mm.
ตั้งแต่ L U open ใช่ไหม I see I come here I see this one ตั้งแต่ประเทศฟินแลนด์เปิดใหม่ๆเนาะพี่น้อง
Mm.
สมัยก่อนนะ ไม่ค่อยมีขายเนาะพี่น้อง มีเอ่อ ennen on ไออะไรฮะ อะไรก็ปาที่ฮ่องกงใช่ไหมที่ใช่นิดเนาะ
Mm.
now on joka paikka เออ ก็ปะใช่นิดนะฮ่องกงเนาะ before เนาะ อันนี้ก็เศษมันก็ ค่อยๆทำไปพี่น้องดู มันก็สะอาดเนี่ย เหนียวมากเลยซกกระเรียนี่มา เหนียว ก็จะได้ลักษณะนี้พี่น้องดู ทำหลายๆต่อ แล้วก็มาทำความสะอาดอีก อันนี้จะไม่เอาไปดูด ดูดเครื่องดูดฝุ่นนะคะเพราะว่าผลไม้เขา นิ่มเนาะพี่น้องนิ่มแล้วงอม งอมมาก ก็เลยไม่เอาไปดูดนะคะกลัวเขาจะอันนั้นเนาะ ผลไม้เขาจะอันนั้น ก็มันจะนิ่มเพิ่มเนาะพี่น้อง จะไม่สวย อันตามุนตัวนั่นตัน เล็กๆก็จะอยู่ข้างล่างอย่างนี้พี่น้องข้างบน สกปรกมาก ต้องเอากระดาษมารองพี่น้อง ถ้าไม่รองแล้วก็ กระดาษรองแล้วก็เอาอันนี้อันนั้นเนาะ หงายอย่างนี้อันนั้นที่มันสกปรกก็อันนั้นเอาออก ต้องเอามารองเพราะว่าเหนียวเนาะ เดี๋ยวจะติดมาเอ่อ ติดไอ้ตะแกรงมาใหม่เนาะพี่น้องสกปรกคือเก่าอีก เลยต้องเอากระดาษมา รองไว้ ทำความสะอาดเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ว่าจะไปดูเห็ดในป่าพี่น้อง เห็ดเหลืองเอาไปขาย พรุ่งนี้ก็จะไปป่าอีก ป่าแบบไกลๆเนาะพี่น้องเคยไปเก็บมาแล้วไม่รู้มีคนไปเก็บยัง เก็บที่แถวนี้เนาะสิบห้ากิโลแถวๆบ้านเนาะ มาแล้วโอ้ย เข็นขาตึงกาแฟฮัลโหลเมียติดกาแฟ
Mä keitän.
ให้แฟนทำกาแฟให้จักถ้วยนะ three in one ก็บุญโชคเสียละ
Mm.
แมวถามแมวอยู่ข้างนอก จะรับแล้วนั่ง ตอนมาตอนเก็บบลูเบอรี่ใหม่ๆนี่ตา เหมือนคุณเหมือนเหมือนดิฉันไหม ตอนที่ดิฉันเก็บบลูเบอรี่ใหม่ๆตานี่ลายลายเห็นแต่บลูเบอรี่เลยพี่น้องนอนไม่หลับ คิดแต่จะไปเก็บบลูเบอรี่อย่างเดียวอยากได้เงิน ตาลายบูเห็นแต่บลูเบอรี่ <laughs> เคยเก็บเคยเก็บบลูเบอรี่มาเจ็ดถังเนาะเก็บเก็บหมดคืนเลยพี่น้องหกโมงเช้าเนาะแฟนตื่นไปทำงานเธอไม่หลับไม่นอนเลยเหรอ <laughs> เป็นเออไม่เป็นไร แฟนบอกว่าเสียงน้ำดังหน่อยนะคะ กดน้ำกาแฟ แฟนบอกเธอไม่หลับไม่นอนเลยเหรอ บอกฉัน บ้าบลูเบอรี่อย่างนั้นแหละหมดคืนเลยเก็บเจ็ดถังนะหมดคืน ไม่หลับไม่นอนเลย <laughs> บอกว่า ไปหลับสามชั่วโมงเนาะสิบโมงเช้าก็ไป ไปเก็บต่ออีกกินข้าวแล้วเก็บต่ออีกเออบ้าแล้วฉันบ้าแล้วเนี่ยบ้ากับบลูเบอรี่แล้ว สมัยก่อนนะ เก็บถังละเอ่อสิบห้ายูโรเองพี่น้องยี่สิบยูโรนะ ขายถัง สิบห้ายูโรยี่สิบยูโรสิบยูโรนะ หลายปีแล้ว เมื่อเท่าไหร่เมื่อกี่กี่กี่ปีอะ สิบเจ็ดปีสิบห้าปีที่แล้ว สิบหกสิบห้าปีที่แล้วเนี่ย ช่วงที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตขายเนาะเนาะ ที่เขาไม่ลงเขายังไม่โทรศัพท์ยังไม่มีที่ว่าลงอินเทอร์เน็ตที่เขายังไม่ขายตุรีปิสเตฟิตนะ ขายของออนไลน์นะ เน็ตขายของออนไลน์อะ ขยันก็ได้เงินเยอะเนาะพี่ตรงสู้ๆพี่น้องเหนื่อย กลับมาจากที่ทำงานก็ออนไลน์อยู่แล้ว ไปเก็บลูกแดงก็เก็บง่ายนะพี่น้องลูกแดงนะเก็บง่ายแต่คนเขาไม่ค่อยซื้อเหมือนลูกดำเนาะลูกบลูเบอรี่เนาะ ลูกบลูเบอรี่ขาย ขายง่ายเนาะ ลูกแดงเขาจะหวานเนาะเอ้ยไม่หวานเนาะ หวานหน่อยๆเนาะหวานหนึ่งเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์ จะจะเปรี้ยวเนาะเปรี้ยวขม ลูกแดงจะเปรี้ยวขมพี่น้อง เหนื่อย เหนื่อยมากเลยเก็บสามถังเออสองถังสามถัง เคยเก็บสมัยก่อนแฟนไปทำงานตอนเช้าเนาะ ย่าสมัยก่อนย่าตอนย่าอยู่มีชีวิตอยู่เนาะพี่น้อง ย่าบอกว่า เอ่อ ไปรับเอ่อไปรับนันมาเขาบอกว่า อยู่ไหนเนี่ยเธอปล่อยให้เขาอยู่ป่าคนเดียวทำไม ไปรับมาแฟนโทรจะมารับบอกว่าอย่ามารับฉันนะฉันอยู่ป่ามีความสุขเก็บผลไม้ได้เยอะ ห้าหกถังน่ะ แฟนเขาเลิกงานสี่โมงเย็นเนาะ เราก็ไปไปส่งแต่เช้าเลยพี่น้อง เก็บหมดคืนเลยอยากได้ตังค์โอ้ยสมัยก่อนนะ เอ่อ ทองเนาะสะสมแล้วก็ทองนะบาทละเท่าไหร่เองบาทละเท่าไหร่หกพันกว่าบาท หกพัน เฮ้ยไม่ใช่แปดพันสมัยก่อน เมื่อสิบห้าปีแปดพันบาทละแปดพัน สะสมทอง แต่ไม่ได้สะสมเอาเงินไปหมดนะซื้อทองอ่ะซื้อแบบบาทสองบาทเอาไว้เนี่ยพี่น้อง หนึ่งบาทเองหนึ่งบาทอะไรเงี้ยตอนนี้ทองโอ้โหแพงมากเลย มีแต่กำไรกับกำไรเด้อซื้อไอ้สะสมทองเนาะ ไม่ได้เอาไปเที่ยวไม่เอานะเคยเคยจะพูดว่าจะเอาทองไปจำนำหลายทีละแฟนบอกว่าเธอ เธอไม่ต้องเอาไปจำนำหรอกยืมเงินฉันไปก่อนก็ได้บอก เวลาขาดสนเงินนะ แฟน ยืมเงินแฟนพอทีนี้พอคืนให้แกบอกไม่เอา บอกว่าฉันคืนให้เธอคืนนะไม่เอาฉันไม่เอาหรอกฉันให้เธอเลย โชคดีแฟนที่ว่าเออมีอะไรขัดสนอะไรแต่เราไม่กล้าเนาะ ไม่กล้าจะขอตังเขาตรงๆแล้วแต่เขาจะกรุณาให้เราตัง แต่ไม่กล้าเรามีแขนมีมือก็ทำหาหากินเองพี่น้อง เรา ช่วยกันทำมาหากิน ไม่ต้องไปรอเออแฟนเมื่อไรจะให้ตังค์ฉันเงินเดือนฉันเป็นเมียฝรั่งอะไร ดิฉันไม่คิดหรอก เป็นเงินเอออะไรน้ำพักน้ำแรงเขาเราจะไปเอาเปรียบเขาไม่ได้เนาะ คิดว่าอย่างนี้ละกลัวบาป สมัยก่อนนะ ก็เป็นอย่างนี้แหละดิฉันนะ แฟนดิฉันก็ทำงานดี ตอนนี้เกษียณแล้วพี่น้อง เกษียณแล้วมาทั้งที่จะเกษียณแล้วสุขสบายก็ช่วยเมีย พาไปลำบากในป่าอีก เป่าแล้วควันขึ้น อืม กินกาแฟช่วยตาจะได้สว่างๆหน่อย
Pitääkö soittaa pankkinaiselle? Kaksi.
อ๋อบอก เว้ยเออ โทรโทรไปบอกก๊อกสิเออ บอกโทรบอกบอกลูกค้าเลยบอกว่า แฟนบอกโทรไปเลยไอ้ให้ตังค์
Mä menen tuonne.
แฟนไปโทรหาลูกค้าก่อนเด้อพี่น้องดู โทรหาลูกค้ามารับ รับ เฮ้ยฝนเกือบทุกวันเลยอาทิตย์นี้ แต่ก็โชคดีก็มีเห็ดหาเอ่อหาเห็ดขายพี่น้อง เห็ดเหลือง โชคร้ายคือเราเก็บเก็บบลูเบอรี่ไม่ได้ <laughs> บลูเบอรี่ได้เงินเยอะกว่าเห็ดอีก นี่พี่น้อง ไม่ใช่ง่ายๆแต่รู้จัก เราต้องรู้จักเก็บทำความสะอาดยังไงจะได้รวดเร็วเนาะพี่น้อง ดิฉันเก็บตั้งแต่บ่ายโมงแล้วเนี่ยดูได้ขนาดนี้ นี่ก็ห้าโมงแล้ว เก็บนานมากเพราะว่า ผลไม้เอ่อมันโดนแดดเผาพี่น้อง
Terve. Täällä olisi mustikoita pari ämpäriä.
ผล
No niin, selvä juttu.
วันละมิดไว้ตุเลฮักเกีย
Hyvä.
อยู่
Joo, kiitti. Moi.
บอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว Onko hän tulee nyt? Nyt valmis?
Ei heti kohta, vähän aikaa.
Onko hän töissä vielä?
Lähtee töistä.
อ๋อ vielä โทรหาไอ้คนที่ทำงานธนาคารนะคะบางกีไนเนี่ย <laughs> แฟนบอกบางกีไนเนี่ย ลูกค้านะคะ โอ้ยแฟน <laughs> แฟนเป็น ลูกค้าธนาไอธนาคาร ทำงานธนาคาร ลูกค้าประจำ เก็บเสร็จเรียบร้อยในประมาณหกโมงเย็นถ้าเก็บอะเก็บอีกอีกครุถังหนึ่งเนาะพี่น้อง ดู เนี่ยได้อีกครุถังหนึ่งก็ จะละเก็บพี่น้องจะไปหาเห็ด <laughs> หาเห็ดขายพี่น้อง แล้วพรุ่งนี้ก็วันเสาร์ก็จะไป ประมาณเนาะไปไกลๆประมาณแปดสิบกิโลไปดู ไปเรื่อยๆตามถนนเนาะ ป่าที่เคยไปเก็บไม่รู้เขาไปเก็บอย่างเป็ดประมาณแปดสิบกิโลนะคะ จะไปดูป่าที่เราเคยเก็บปีที่แล้วแล้วก็จะดูเรื่อยๆป่าที่เราเคยเก็บนะ ปีที่แล้วไม่ออกปีนี้อาจจะออกเนาะแล้วแต่ฝนเนาะบางทีฝนก็ไม่ตก แต่ละอำเภอละจังหวัดฝนไม่ตกเนาะบางทีก็ตกเยอะก็ออกออกก่อนก็มีออกหลังก็มีเนาะ แต่ละอำเภอนะ ทั้งที่เกษียณจะสุขสบายก็พาไปแกไปเข้าป่า โอเค บอกนี่แหละแต่งงานกับฉันก็เป็นอย่างนี้แหละ ลำบากหน่อยนะ พาไปหาเห็ดขาย จากที่เคยซื้อบลูเบอรี่เขากินก็แกบอกว่าเคยซื้อแต่บลูเบอรี่เขากินไม่เคยเป็น ทีนี้เป็นเจ้าของบลูเบอรี่ขายเอง เราไม่ได้ เงินไม่ได้อันนั้นแต่ว่า เอาไปช่วยเหลือคนบ้างอะไรบ้างเนี่ย ขายถั่วงอกแล้วขายบลูเบอรี่ได้เราเอาไปทำโรงทานนะคะเราบอกแฟนว่า ดิฉันบอกแฟนว่าเดี๋ยวจะเอาไปทำโรงทานด้วย ช่วงวันคริสต์มาสก่อนคริสต์มาสพี่น้อง โรงทานฝรั่งนะเรากลับไปเมืองไทยเราก็ทำโรงทานไทยด้วย แฟนบอก เออดีเหมือนกันว่าไง ต้องช่วยกันเก็บนะว่าไงเหนื่อยหน่อยเดี๋ยวฉันก็นวดให้เธอ ผัดกันนวดพี่น้อง ตอนเช้าลุกแทบจะไม่ไหวเลย ดิฉันอะ บางทีก็กินยาไอ้พาราก็มี บางทีโอ้ยิ่งวันฝนตกไปเก็บนะปวดหัวมากเลยตื่นมาเนี่ยโอ้โห เจอน้ำฝนพี่น้อง แต่เวลาเวลาเก็บเวลาตอนฝนตกดิฉันก็ จะเอาถุงไปคลุมเอ่อ คลุมเอ่อปาก ปากไอ้นั่นด้วยเนาะปากไอ้ คลุมปากครุถังเนาะเอาไว้เผื่อไม่ให้ผลไม้เปียกเนาะ ไม่ให้ผลน้ำเข้าในในครุถังนะพี่น้องเวลาเก็บนะ ใครเก็บนะไอ้ช่วงหน้าฝนนะดิฉัน ไปเก็บช่วงฝนตกดิฉันก็เอาถุงไปคลุมด้วยไม่ให้น้ำเข้าไอ้ผลไม้แล้วก็เอาร่มกลางให้เนาะ กลางไว้อะตัวเองเปียกไม่เป็นไรแต่ผลไม้ถ้าแฉะมาเปียกมาก็จะลำบากเนาะจะหนัก ก็จะไม่หวานเนาะพี่น้อง พี่น้องคลิปยาวแล้วพี่น้อง ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะวันนี้วันศุกร์ ขอให้มีความสุขนะคะวันนี้ เหนื่อยก็ไม่เป็นไรขอให้มีความสุขนะคะ <laughs> เก็บผลไม้ มีความสุขที่ได้เงิน เอาเงินไปใช้ที่มีประโยชน์ เก็บเงินเก็บทองเอาไว้ เงินที่เราหามาลำบากมาเราก็ต้องเก็บเป็น ทรัพย์สินเนาะพี่น้องจะอยู่อยู่ได้ยาว ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้อง มือ สวัสดีนะคะ พี่โมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยกมือไหว้ด้วย บุตรเอย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ขอแค่นี้นะคะบ๊ายบาย